อากาศเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อทั้งมนุษย์และสัตว์ แต่ในปัจจุบันทุกท่านทราบหรือไม่ครับว่า อากาศเนี่ยกำลังบั่นทอนและก่อให้เกิดอัตราการเสียชีวิตที่เพิ่มมากขึ้นของผู้คนเนี่ย โดยจากรายงานในปี สองพันสิบเก้า นะครับ เราพบว่ามลพิษอากาศเนี่ยส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยจำนวน หกจุดหกเจ็ด ล้านคน ซึ่งนับว่าเป็นตัวเลขที่สูงมาก และหากมองในภาพที่แคบลงหรือว่าโดยในเฉพาะประเทศไทยเองเนี่ยก็มีผู้เสียชีวิตสูงถึง สี่หมื่นเก้าร้อย คนครับ สวัสดีครับกับผมนายศุภากร ขจรเกียรตินุกูลครับ
กับผมนายกฤตเมธคนเจริญครับ
พวกเราเป็นนักเรียนโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานีครับ จากเหตุผลจากปัญหาที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ พวกผมก็เลยเกิดการตกผลึกความคิดจนได้การออกแบบนวัตกรรมกรองมลพิษอากาศที่เป็นส่วนเสริมล้อรถยนต์ขึ้นมาครับ
โดยหลักการทำงานนะครับ ในขณะที่รถยนต์เคลื่อนที่ไปจะเกิดแรงเข้าสู่ศูนย์กลางหรือที่เรียกว่า centripetal force ครับ ซึ่งแรงนี้จะทำให้ อากาศ ถูกดูดเข้าไปยังนวัตกรรมครับ และภายในนวัตกรรมของเราจะมีฟิลเตอร์ครับ ซึ่งช่วยในการออกกรองอากาศครับทำให้อากาศที่ไหลออกมาเป็นอากาศที่ปราศจากมลพิษครับ โดยหลังจากที่เราได้ไอเดียแล้วนะครับ เราทำการออกแบบโมเดล โดยเราได้ทำออกทำการออกแบบโดยใช้ โปรแกรม แคด และโปรแกรม ทรี ดี Model ครับ โดยจากภาพนะครับจะแสดงภาพร่างของนวัตกรรมนะครับ และอันนี้จะแสดงถึง ภาพที่ได้จากการออกแบบโมเดลนะครับ โดย หนึ่งจุดหนึ่ง จะเป็นภาพ โมเดลส่วนเสริมล้อรถยนต์ครับ และ หนึ่งจุดสอง จะเป็น Side View กับ Top View ครับ และ หนึ่งจุดสาม คือ สิ่งที่ได้หลังจากการพิมพ์ ทรี ดี Printer ครับ หลังจากที่เราได้ตัวโมเดลแล้วนะครับ เราก็ศึกษาเข้าไปอีกครับทำให้พบว่าครีบก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่ใช้ในการทำให้อากาศสามารถเข้าไปอยู่ภายในนวัตกรรมของเราได้ครับ เราจึงทำการออกแบบครีบโดยมีต้นแบบจากครีบวาฬหลังค่อมครับ โดย สองจุดหนึ่ง จะแสดงถึง ตัวโมเดลของครีบวาฬหลังค่อมครับ แล้วก็ สองจุดสอง จะเป็นส่วนของ Side View ครับ และ สองจุดสาม ก็จะเป็นในตัวของโมเดลครับ และส่วนนี้นะครับจะเป็นในส่วนที่เราใช้ในการยึดติดกับล้อรถยนต์ครับ โดยภาพที่หนึ่งนะครับจะเป็นส่วนที่ใช้ในการเกี่ยวกับล้อรถยนต์ครับ และในส่วนที่สอง สาม จะเป็นส่วนที่ช่วยในการยึดกับข้อต่อครับ โดยภาพนี้จะเป็นในส่วนของข้อ ข้อต่อนะครับ จะอยู่ในบริเวณล่างครับ ส่วนอันนี้จะเป็นในส่วนประกอบทั้งหมดของชิ้นงานนะครับ จะมีในส่วนของชิ้น ส่วนเสริมล้อรถยนต์ ในส่วนของจุดยึดติดส่วน ในส่วนของบรรจุภัณฑ์ฟิลเตอร์ แล้วก็ในส่วนของช่องยึดติดครีบ และส่วนสุดท้ายนะครับ จะเป็นส่วนของข้อต่อชิ้นส่วนที่ใช้ในการยึดติดกับล้อรถยนต์ครับ
โดยเราก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากกรมมลพิษให้เข้าไปทดสอบศักยภาพความเป็นไปได้ของตัวชิ้นงานและก็นวัตกรรมครับ นอกจากนี้เรายังมีนักวิจัยจากศูนย์เทคโนโลยีโลหะ และก็วัสดุแห่งชาติหรือว่า เอ็ม เทค ครับเข้ามาช่วยดูแลเรื่องระบบการปฏิบัติการหรือว่าการ simulation ครับ โดยเราก็ได้เข้าไปทำการทดสอบศักยภาพความเป็นไปได้ที่กรมควบคุมมลพิษ ซึ่งจะทดสอบเรื่องเกี่ยวกับปริมาณการลดฝุ่นละออง หรือว่าปริมาณการลดก๊าซ ที่ก่อให้เกิดมลพิษขึ้นมาครับ โดยผลลัพธ์ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือเอ่อเป็นประสิทธิภาพของนวัตกรรมที่ในขณะที่รถเนี่ยกำลังหยุดนิ่ง ซึ่งจากตารางด้านบนนะครับ เราจะเห็นว่าค่าในการลดฝุ่นละอองเนี่ยมีค่าอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม กรัมต่อชั่วโมงครับ และในขณะที่รถยนต์กำลังเคลื่อนที่ครับ มีค่าประสิทธิภาพ อยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้าสี่ กรัม ต่อระยะทาง สิบ กิโลเมตรที่รถยนต์เคลื่อนที่ไปครับ ซึ่ง สามสิบเจ็ดจุดห้าสี่ กรัมมากแค่ไหน ก็หากให้รถยนต์ในกรุงเทพ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หันมาใช้ตัวนวัตกรรมชิ้นนี้นะครับ เราก็จะพบว่าจะสามารถเทียบเท่าได้กับปริมาตรในห้องปรับโดยสารของตัว รถขนส่งสาธารณะหรือว่ารถเมล์ที่เรารู้จักกันจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบหก คันครับ แล้วก็ในผลกระทบด้านเศรษฐกิจและก็อุตสาหกรรมนะครับ ณ ขณะนี้ในตลาดนะครับ ยังไม่ได้มีบริษัทที่คิดค้นหรือว่ายังไม่ได้มีคู่ค้าใน การทำนวัตกรรมที่ติดอยู่ที่เป็นส่วนเสริมของล้อรถยนต์ครับ นอกจากนี้เรายังมีกลุ่มลูกค้าครับที่ชื่อว่ากลุ่มลูกค้า Conscientize นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มลูกค้าที่ใส่ใจแล้วก็ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่บริษัทเนี่ยใส่ใจในสิ่งแวดล้อมครับ ในผลกระทบด้านสังคมนะครับ เราพบว่า ตรงกับหัวข้อการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือว่า เอส ดี จี ของสหประชาชาตินะครับจำนวน สาม ข้อ ได้แก่ข้อที่ สิบสาม สิบเอ็ด แล้วก็ข้อ สาม ครับ โดยในข้อที่ สิบสาม คือการส่งเสริมความตระหนักรู้เกี่ยวกับปัญหามลพิษอากาศครับ ข้อ สิบเอ็ด เกี่ยวกับการลดปัญหาสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ชุมชนเมืองครับ และข้อที่ สาม คือการลดอัตราการสูญเสีย และก็ป่วยของประชากรครับ สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะบอกกับทุกท่านว่า the more you use the more you help ขอบคุณครับ หากท่านกรรมการท่านใดมีข้อซักถามข้อเสนอแนะเชิญได้เลยครับ
เชิญค่ะ
ราคาของเครื่องนี้เท่าไหร่คะ
เอ่อราคาของเครื่องเนี่ยครับขึ้นอยู่กับตัววัสดุภายนอกที่เราใช้ครับ อย่างอันนี้จะใช้เป็นวัสดุที่เป็น เอ บี เอส ครับ ซึ่งหากว่าออกไปในเชิงอุตสาหกรรมก็สามารถใช้ เอ บี เอส ต่อได้หรือว่าจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ครับ กลับมาที่คำถามครับว่าราคาของเครื่องนี้อยู่ที่เท่าไหร่ เออจากการคำนวณเบื้องต้นของพวกผมสองคนนะครับ เราพบว่าอยู่ที่ประมาณราคาต่อชิ้นอยู่ที่ประมาณ หกร้อย บาท เจ็ดร้อย บาทต่อ หนึ่งชิ้นนะครับ ซึ่งรถหนึ่งคันเนี่ยจะมีสี่ทั้งหมด สี่ ชิ้นหรือว่า สี่ ล้อครับ
แล้วไส้กรองอยู่ได้นานขนาดไหนคะ
ไส้กรองจากการเอ่อ เอ่อทดสอบนะครับ แล้วเราก็พบว่ามันเสื่อมเสียไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วพบว่ามันสามารถ ใช้ได้หมายถึงว่าต้องมีการเคาะฝุ่นครับทุกๆ สองร้อย กิโลเมตรครับ ของผู้ใช้ที่ใช้ไป ซึ่งการเคาะฝุ่นหรือว่าการเคาะเนี่ยก็ทำให้ฝุ่นน่ะสามารถเก็บไป ซึ่งตอนณตอนนี้ครับก็มีการนำฝุ่นไปเป็นเอ่อเป็นถ่านพลังงาน หรือว่าเป็นแท่งเชื้อเพลิง ซึ่งก็สามารถเอาไปใช้ต่อได้ครับ
เป็นไส้กรองเฉพาะไหมคะหรือว่าสามารถใช้กับ
เป็นไส้กรองที่มีอยู่ในอุตสาหกรรมทั่วไปครับ เช่นในโดยในไส้กรองเนี่ยประกอบไปด้วย สาม ชิ้นส่วนครับ ได้แก่ HEPA filter activated carbon หรือว่าถ่านกัมมันต์ แล้วก็ใยบวบครับ ซึ่งแต่ละตัวฟิลเตอร์เนี่ยก็มีหน้าที่ที่แตกต่างกันไปครับ
เชิญค่ะ
มันมันเวลาติดมันยื่นออกมาจากรถป่ะครับ
เออขอไม่
เวลาติดมันยื่นออกมาจากล้อป่ะครับ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วอันนี้ได้ศึกษาเรื่องกฎหมายไหมครับว่ามันล้อมันไม่แน่ใจว่ามันมันถ้าถ้าออกมาขนาดไหนแล้วมันผิดกฎหมาย
ครับเอ่ออ้างอิงจากราชกิจจานุเบกษานะครับ
หรือเปล่า
เราพบว่าเอ่อทางกฎหมายเนี่ยมีการระบุไว้ว่าให้สามารถยื่นออกมาจากล้อรถยนต์ได้นะครับไม่เกิน สิบห้า เซนติเมตร ซึ่งนวัตกรรมของเราอยู่อยู่ที่ประมาณ สิบสอง หรือว่าถึง สิบสาม เซนติเมตรครับ โดยของเราอ่ะจะไม่ได้เป็นการยื่นออกมาครับ แต่ว่าของเราการเพิ่มไซส์ของเราเนี่ยจะเป็นการเพิ่มตามขนาดของล้อรถยนต์ครับ
แล้วเรามีวิธีคิดว่าจะทำยังไงให้มันสามารถใช้ได้กับรถยนต์หลายๆประเภทพร้อมกันเพราะว่าตรงนี้มันก็ต้องใช้เงินทุนสูงมากในการที่จะผลิตในแต่ละอันแล้วล้อมันก็จะมีแม็กไม่เท่ากันอีกในหลายๆแบบ
อืม
อย่างเงี้ยครับ
เอ่อในช่วงเริ่มต้นของ stage หนึ่งอะครับ เราจะทำการ ซึ่งเราศึกษาก่อนว่าณปัจจุบันตอนนี้รถยนต์ส่วนใหญ่อะมีขนาดวงล้ออยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด นิ้ว ซึ่งเรากำลังทำเราก็เลยจะเลือกค่อยๆขยับกลุ่มเป้าหมายไปเรื่อยๆครับ โดยตอนนี้เริ่มที่ สิบเจ็ด นิ้วก่อน ซึ่งในการพัฒนาเนี่ยก็คงจะเป็นแค่การปรับเปลี่ยนตัวข้อต่อหรือว่าตัวยึดติดที่จะยึดติดระหว่างส่วนเสริมล้อรถยนต์ของเรากับตัวล้อรถยนต์ครับ
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ
จริงๆก็ชื่นชมนะคะน้องทำในแนวทางที่เป็น บี ซี จี ของภาครัฐก็ชื่นชมน้องยังยังเด็กมากนะคะคิดว่าเป็นโมเดลที่ดีแต่ก็ฝากฝากศึกษาเพิ่มเติมนะคะอย่างที่พี่เขาบอกเรื่องกฎหมายแล้วก็ การที่นำไปใช้ของรถยนต์นะคะว่า เป็น มันจะใช้กับรถยนต์ทุกประเภทได้ไหมหรือ business model อะค่ะคือกลุ่มลูกค้าเราที่เราจะไปต่อยอดหรือกลุ่ม partner จะเป็นใครนะคะ ค่ะเพราะว่าด้วย regulation ของการที่จะผลิตตัวนี้มันน่าจะเป็นกลุ่มที่เป็น after market ใช่ไหมคะน่าจะไม่ใช่เป็นชิ้นส่วนยานยนต์จริงๆน่าจะเป็น after market ก็ลองศึกษาดูค่ะ
ขออนุญาตตอบคำถามในส่วนของว่ากลุ่มลูกค้าของเราจะเป็นใครนะครับ กลุ่มลูกค้าของเราจะไม่ใช่เป็นแบบเอ่อ บี ทู ซี ครับ แต่จะเป็นแบบ บี ทู บี ครับ คือการขายให้กับบริษัทรถยนต์ครับ ซึ่งบริษัทรถยนต์เนี่ยก็จะได้ตัว ซี เอส อาร์ หรือว่าเอ่อตัว Social Responsibility นะครับ ซึ่งจะสามารถดึงดูดกลุ่มลูกค้า Conscious ที่ผมบอกไปด้านต้นครับ ที่เป็นเกี่ยวกับการที่กลุ่มลูกค้าเนี่ย เอ่อเลือกที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ที่บริษัทเนี่ยใส่ใจสิ่งแวดล้อมครับ
ค่ะ เชิญท่านต่อไปค่ะ
ครับ ได้มีการศึกษาในมุมกลับไหมครับ เอ่อแน่นอน เราเอาอะไรไปติดบนรถเนี่ยมันน่าจะทำให้รถยนต์เนี่ย ประสิทธิภาพมันอาจจะด้อยลงไป เช่นทำให้ความเร็วลดลงนะครับอ่าหรือว่า แต่ <coughs> มันจะจะอะไรนะ เกะกะหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ในแง่ของผู้ใช้เขาจะมองว่าเอ๊ะอันนี้มันกลายเป็นส่วนที่เขาควรใช้หรือไม่ควรใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับในส่วนของตรงนี้นะครับเราก็ได้ศึกษามาแล้วครับโดยที่ จากการศึกษานะครับ ความเร็วที่จะลดลงจะลดลงประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ครับซึ่งความเร็วในส่วนนี้นะครับจะเทียบได้กับ ก็จาก เก้าสิบ กิโลเมตรจะเหลือประมาณ เจ็ดสิบแปด กิโลเมตรครับซึ่งความเร็วในตรงนี้เป็นความเร็วที่ลดลงเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการใช้ถนนใช้รถใช้ถนนครับ และยังช่วย ในการ รักษาสิ่งแวดล้อมได้ด้วยครับ
ในขณะเดียวกันมันอาจจะทำให้อัตราสิ้นเปลืองพลังงานนะครับ เพิ่มขึ้น อันนี้มันจะกลายเป็นการที่จะต้องมา trade-off กันนะคือแลกเปลี่ยนกันว่าเอ๊ะเราจะช่วยโลกหรือเราจะช่วยตัวเอง นะครับ อันนี้ลองลองดูนะฮะ
เชิญค่ะ ยังมีเวลาอยู่ค่ะ
อ่าขอถามไม่แน่ใจว่าตัวที่ลด เนี่ยคือเป็นลดฝุ่นหรือว่าลด ซี โอ ทู emission นะคะ
เออจะเป็นการลดปริมาณฝุ่นละอองจำพวก พี เอ็ม ทู พอยต์ ไฟว์ พี เอ็ม สิบ ครับ แล้วก็นอกจากนี้เราศึกษาเกี่ยวกับการดูดซับก๊าซ คาร์บอนมอนอกไซด์แล้วก็สารประกอบไฮโดรคาร์บอนครับ ซึ่งค่าทั้งหมดแล้วอ่ะเราพบว่าตัวจากการทดสอบศักยภาพครับ เราพบว่าของเรามีความเป็นไปได้ที่จะลด ซึ่งตัวปริมาณการลดฝุ่นละอองของขนาด พี เอ็ม สิบ อะครับ จากการไปทดสอบเราพบว่าของเราเนี่ยสามารถลดได้ประมาณ เก้าสิบเจ็ดกับเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ว่าในส่วนของตัว ไฮโดรคาร์บอนเนี่ยค่าก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ จากปริมาณก๊าซที่เข้ามากระทบกับฟิลเตอร์นะครับ
ค่ะ มีคำถามเพิ่มไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ เวลาใกล้หมดแล้ว เอาละค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทีมที่สองนะคะ ไอ ดี ศูนย์สาม ค่ะ